หรอเร็ว รอรอหน่อย รอ เปิดก่อนสิลูกค่อยๆเปิดก่อนเปิดก่อน เปิดก่อน เปิดยังไงเปิดเป็นเปล่า โอ้แล้วยังไงรอรอ ป้าป้าไหนเก็บป้าป้าเร็ว ป้าป้า
สวัสดีครับผมชาย
โอ้โอ้
ครับ
โอ้ มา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 เอาให้
ทุกวันนี้ทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับการร้องเพลง เป็นฝันของเราแล้วก็เราจะทำได้ดี
ป้าป้า โอ้ ป้าป้าอ่ะป้าป้าก่อน
ไม่ใช่ถือไมค์ร้องแต่ผมจะเป็นพวกที่จับไมค์เมื่อไหร่เนี่ยมีความสุขออกมา
อ่ะถอยบึ้นบึ้นไปเลยบึ้นบึ้นถอยไปเลย
เขาจะรับรู้ได้ว่าเรามีความสุขในการร้องเพลง
บูนไปหน้าบ้านเลยป่ะ
รายได้ให้ทั้งความสุข ชื่อฉัตรครับ คุณแม่ครับแล้วพี่ชายครับ
บ๊ายบาย เอาไปเลยโอ้ นายกลับมากลับมากลับมาหามามี่เร็ว หนีแหละหนีแหละเฮ้ยแล้วมาเกิกอย่างนี้นะเร็วเถอะ
ไม่ว่าคุณจะเรียนไม่เรียน
บุนบุนเร็ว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  โอ้สิ่งเชียว
เชื่อว่าคนที่ไม่เรียนเนี่ยเก่งกว่าเยอะแน่นอน